สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ก็จะมาพูดถึงโควิดสายพันธุ์ล่าสุดก็คือโอมิครอน หรือที่คนไทยเรียกว่าโอมิครอน มันไม่ใช่โควิดร้ายแรงแบบที่เราเคยรู้จัก แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ คุณอาจจะต้องบอกว่าผมบ้า และผมไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ แต่ว่าผมเล่นกับตัวเลข ผมรู้ดีว่ามีคนติดโอมิครอนเนี่ยเยอะมากๆในทั่วโลก แต่ว่าจำนวนผู้ที่มีอาการหนัก จำนวนผู้ที่เข้าโรงพยาบาลนั้นมันลดลง มันไม่เป็นไปตามสัดส่วนแบบที่เราเคยเจอกับเชื้อเดลต้า เพราะฉะนั้นไอโอมิครอนเนี่ยมันไม่ร้ายแรงอย่างที่เราเคยเข้าใจแบบที่เราเคยคิด มันมีเหตุผลประกอบสองอย่าง หนึ่งคือตัวเชื้อของมันเอง มันกลายพันธุ์จนเบาแล้ว มันแทบจะเป็นวัคซีนตามธรรมชาติอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย และที่สอง มนุษย์ที่ฉีดวัคซีนครบสูตร อย่างในนอร์ทอเมริกาเขาก็ถือว่าฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สองเข็มเนี่ย ก็ถือว่าครบสูตร ถ้าฉีดเข็มที่สามก็คือเป็น booster แม้แต่คนที่ไม่ได้ฉีด booster เมื่อรับเชื้อโอมิครอนมาแล้ว คนจำนวนมากก็ไม่มีอาการหรือมีอาการเบา หลายคนก็ไม่ติดเชื้อด้วยซ้ำไป และถ้าเกิดคุณติดตาม Facebook ของผม คุณจะทราบว่าครอบครัวของผมนั้นติดเชื้อโควิด โดยที่ทุกคนไม่มีอาการเลย และคำว่าไม่มีอาการเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องถามว่าหายป่วยแล้วหรือยัง มันจะป่วยได้ยังไงล่ะในเมื่อมันไม่มีอาการน่ะ แต่เหตุที่เรารู้เพราะว่าทางโรงเรียนเขาแจ้งมาว่าลูกชายคนเล็กของผมนั้นสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ เราก็เลยเช็คดูว่าทางเราติดเชื้อหรือเปล่า แม้นว่าติดแต่ไม่มีอาการ ก็คือไม่ปวดหัวไม่ตัวร้อน ไม่ไอไม่มีน้ำมูกไหล ไม่มีอาการใดๆเลย และสาเหตุสำคัญก็คือวัคซีนทำงานได้ผลจริง อย่างผมและภรรยานั้นได้รับโมเดอร์นาสองเข็ม เข็มที่สองนั้นหกเดือนที่แล้วก่อนที่จะได้รับเชื้อ ส่วนลูกชายสองคนนั้นได้รับไฟเซอร์ เข็มที่สองของเขานั้นได้รับเมื่อห้าเดือนที่แล้ว อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเราเชื่อว่าครอบครัวของเรานั้นมีภูมิต้านทานสูง และผมเคยแชร์คลิปก่อนหน้านี้แล้วที่ผมรวบรวมเอาไว้ให้ ภูมิต้านทานสูงนั้นโดยธรรมชาติมันเกิดจากอายุที่น้อย นั่นเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเพิ่มภูมิต้านทาน และผมจะแนบคลิปที่มียอดวิวกว่า สองล้านวิว ให้กับคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งในตอนท้าย สิ่งสำคัญของการเพิ่มภูมิต้านทานก็คือคุณต้องนอนหลับให้เต็มอิ่ม และผมบอกในคลิปนั้นว่าการที่คุณจะนอนหลับให้เต็มอิ่ม คุณจะต้องนอนให้ตรงเวลา และการที่คุณจะนอนให้ตรงเวลานั้น คุณจะต้องกินให้ตรงเวลา แต่สิ่งที่ผมไม่ได้บอกในคลิปนั้น ก็คือผมกินแค่สองมื้อ ก็คือมื้อเช้าเนี่ย ผมกินมังสวิรัติ เรียกว่าเป็น superfood ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีข้าวโอ๊ตผลไม้ ธัญพืช แล้วก็โยเกิร์ต ธัญพืชเนี่ยก็รวมถึงเมล็ดกัญชง เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง แล้วก็ถั่วที่หลากหลายชนิด ส่วนอาหารกลางวันผมก็กินแบบปกติที่ภรรยาจะทำให้นะ ข้าวเย็นผมไม่กิน เพราะฉะนั้นตั้งแต่หลังมื้อเที่ยงไปแล้ว จนไปถึงรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ผมไม่ได้กินอาหารอะไรเลย ก็จะถือว่าเป็น intermittent fast ก็ได้ เพราะว่าอดข้าวอย่างน้อย สิบแปด ชั่วโมง และผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทำ intermittent fast เนี่ย คุณควรอดอย่างน้อย สิบหก ชั่วโมง นอกจากจะทำให้คุณหลับดีและไม่เป็นโรคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วที่คนไทยเป็นมากและนิยมเป็นกันมหาศาล ในขณะนี้ก็คือพวกโรคเบาหวานหัวใจโรคความอ้วนความดันทั้งหลายแหล่ โรคที่มาพร้อมกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรคที่มาพร้อมกับสุขภาพที่อ่อนแอ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะลดลงไปได้เยอะมากเลยถ้าเกิดคุณกินแค่สองมื้อ และจะดีมากไปกว่านั้นถ้าเกิดคุณกินมังสวิรัติ อย่างชุมชนสันติอโศก ญาติธรรมของเขา เขาไม่รู้จักหรอกไอ้โรคเบาหวานโรคอ้วนเนี่ย มันเกิดขึ้นง่ายๆจากวิถีชีวิต วิถีการกินที่แตกต่าง ส่วนที่มีข่าวว่าภิกษุในเมืองไทยฉันสองมื้อ แล้วก็ยังเป็นโรคเบาหวานกันเยอะแยะเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ไม่รู้ว่าแอบฉันตอนค่ำกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบ หรือขึ้นอยู่กับอาหารที่ญาติโยมเอาไปถวายวัด อาจจะถวายน้อยก็เลยเลือกฉันไม่ได้นะ ภิกษุที่เป็นเบาหวานนั้นมักจะเป็นโรคอ้วนด้วย การที่เป็นโรคอ้วนก็หมายความว่ากินเข้าไปเยอะ ฉันเข้าไปเยอะ หรืออาหารไม่มีความหลากหลาย ถวายมาแต่ของฟาสต์ฟู้ดอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ เป็นปริศนาที่อยากจะฝากไว้ว่าทำไมภิกษุในเมืองไทยที่เชื่อกันว่ากินสองมื้อนั้นยังเป็นโรคเบาหวาน ยังเป็นโรคทันสมัยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กันอยู่ และในคลิปนั้นผมก็เน้นวิตามินดีเป็นตัวสำคัญเลย บอกว่าเน้นแล้วเน้นอีกวิตามินดี วิตามินดี คุณจะทานวิตามินดี ที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้ วันละ หนึ่งพัน ไอ ยู หรือ International Unit แต่สำหรับครอบครัวผมเนี่ยเรียกว่าอัดกันช่วงที่โควิดออกมาใหม่ๆเนี่ยอัดกันวันหนึ่ง สี่พัน ไอ ยู แล้วเรายังชอบกินปลากันด้วย เนื้อสัตว์นั้นผมกินน้อยมาก แต่ลูกเขาก็กินกันเหมือนกับเด็กปกติ เราเป็นครอบครัวที่กินผักเยอะมากๆ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือออกกำลังกายทุกวัน โดยที่ไม่ได้ออกหักโหมอะไร วันหนึ่งก็ยี่สิบนาที เอาให้เหงื่อออก เหตุที่โอมิครอนมันติดกันเยอะ เพราะว่ามันเป็น airborne แท้ๆ ก็คือคุณจะป้องกันมันน่ะ คุณจะต้องใช้ เอ็น ไนน์สิบห้า หรือว่าใส่หน้ากากสองชั้น เพราะฉะนั้นมันติดกันง่ายมาก ไอการรับเชื้อของโอมิครอนนั้นมันง่ายมากๆ รับมาแล้วอาจจะติดหรืออาจจะไม่ติดก็ได้ แต่ถ้าติดแล้ว แล้วถ้าเกิดคุณมีภูมิ คุณฉีดวัคซีนครบสูตร จะสูตรไข้หรือสูตรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าฉีดครบ โอกาสที่คุณจะมีอาการ หรือที่เรียกว่าป่วยเนี่ย มันน้อยมาก และในต่างประเทศอย่างในแคนาดา เชื้อไวรัสนี่มันแพร่กระจายได้ง่ายมาก เพราะว่ามันอยู่ในอากาศได้นาน อากาศมันเย็น มันไม่ได้ตายภายในสองนาทีแบบในเมืองไทย แต่ไอ้ไวรัสที่มันแพร่ง่ายเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะไม่รุนแรง ไม่ร้ายแรง อันตรายของโอมิครอน มันจะคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ ก็คือความรุนแรงมันน้อย ถามว่ามีคนตายเพราะไข้หวัดใหญ่ไหม มี มีทุกปี ปีละหลายพันหลายหมื่นคนในแต่ละประเทศ โดยเฉพาะคนแก่ แต่ถามว่าคุณจะต้องกลัวจนหัวหดไหม จนกระทั่งไม่ต้องออกไปทำงานเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ คุณจะต้องไม่กลัวมัน และหลายประเทศเนี่ย คนที่ติดเชื้อโอมิครอนเนี่ย เขาไม่นับเคสแล้ว เขาบอกว่าไม่รู้จะนับไปทำไมมันเยอะแยะเต็มไปหมดขี้เกียจนับ แล้วมันก็ไม่รุนแรงอะไร มันเหมือนกับคนที่ติดไข้หวัดใหญ่ คุณจะนับไว้ว่าประเทศไทยติดไข้หวัดใหญ่ปีละกี่หมื่นกี่แสนคน ขี้เกียจนับ เอาไว้ตายซะก่อนถึงจะนับศพว่าเขาติดไข้หวัดใหญ่แล้วตายมันมีกี่คนในแต่ละปี และอัปเดตล่าสุดของสาธารณสุขของแคนาดาเนี่ย ถ้าเกิดคุณติดโอมิครอน และฉีดวัคซีนครบ ถ้าคุณไม่มีอาการไม่ต้องกักตัวเลย แต่ถ้ามีอาการกักตัวแค่ห้าวันเท่านั้นเอง เพราะเขารู้ว่าคนที่ไม่มีอาการนั้น โอกาสที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นมันน้อยมาก ขณะที่คนที่มีอาการนั้นยังมีโอกาสแพร่เชื้อ เขาก็เลยให้กักตัว แต่ว่ากักตัวแค่ห้าวันเท่านั้นแหละ สมัยก่อนคุณจำได้ไหมกักตัวกันสิบสี่วัน ต่อมาก็ลดลงเหลือสิบวัน ปัจจุบันนั้นในแคนาดากักตัวกันแค่ห้าวันก็พอ และจากสถิติเขาพบว่าคนที่ฉีดวัคซีนครบ สามเข็มก็คือมี booster แล้วนะครับ ป้องกันการติดเชื้อได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าครึ่งหนึ่งติดเชื้ออีกครึ่งหนึ่งไม่ติดเชื้อ ไอ้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็มีแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นที่มีอาการ อีกครึ่งหนึ่งเขาก็ไม่มีอาการ ก็คือเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาได้รับเชื้อมาแล้ว แล้วก็อาการที่ว่านั้นมันก็เป็นอาการที่น้อยมากๆ เรียกว่าน้อยกว่า side effect ของวัคซีนบางตัว โดยเฉพาะโมเดอร์นานะหลายคนที่ฉีดโมเดอร์นาก็ทราบดีว่า side effect ของโมเดอร์นาโดยเฉพาะเข็มที่สองเนี่ยมันแรงมาก มันแรงขนาดที่ว่าทำให้คุณอ่อนแรงไปได้วันหนึ่งหรือสองวันเลยทีเดียว ขณะที่ไอเชื้อโอมิครอนเนี่ยมันอาจจะแค่น้ำมูกไหล ไอจามฟึดฟัด ไม่ถึงครึ่งวันก็หาย นั่นก็คือคนที่มีอาการส่วนมากนะ ส่วนมากเขาจะอาการเบา ยกเว้นคนที่ร่างกายอ่อนแอ คนที่ไม่มีภูมิต้านทาน และโดยเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนมาไม่ครบ แล้วก็อายุเกิน หกสิบห้า พวกนี้ผมก็ยังต้องแนะนำให้ป้องกันตัวเอง และคำแนะนำนี้จะเป็นคำแนะนำที่บ้าที่สุด เท่าที่ผมจะเคยแนะนำคุณ ก็คือผมแนะนำคุณให้ติดเชื้อโอมิครอน ถ้าเกิดคุณได้รับวัคซีนครบ อายุไม่เกิน หกสิบห้า สุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัว เพราะว่าโอมิครอนนั้นมันคือวัคซีน booster มันช่วยให้คุณมีภูมิต้านทานต่อโควิด สายพันธุ์ที่รุนแรงได้ดีขึ้น เหมือนกับพระเจ้าสร้างมันให้มาเป็นวัคซีนอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นคำแนะนำที่บ้าที่สุด หรืออาจจะเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดก็ได้ สิ่งที่น่ากลัวกว่าติดโควิดในขณะนี้ก็คือความกลัวจนเป็นโรคประสาท รับประทานไม่เป็นอันจะกิน แล้วถ้าเกิดคุณเห็นด้วยกับผมเนี่ย คุณต้องช่วยแชร์คลิปนี้ให้เยอะๆ ให้เสียงดังไปถึงรัฐบาล ว่าโอมิครอนเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด และมันจะเป็นผลดีในการสร้างภูมิคุ้มกันด้วย ถ้าหากประชาชนส่วนมากได้รับวัคซีนครบแล้ว คนจะไม่ตายเพราะโควิด แต่คนจะตายเพราะอดตายกันอยู่แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ ถ้าเกิดคุณเห็นด้วยกับผม สงครามกับโควิดนั้น เราจะต้องระลึกเอาไว้เสมอว่าเราจะต้องไม่แพ้สงคราม อันดับแรกที่ง่ายที่สุดก็คือรับวัคซีนให้ครบทุกเข็ม ไม่ว่าสูตรไหนก็ตามคุณรับให้ถึงเข็ม booster เลยนะ จะให้ดีที่สุดก็คือเอาสูตรของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือ ซี ดี ซี ของสหรัฐ การใส่หน้ากากป้องกัน ล้างมือ รักษาระยะห่าง แยกจานแยกช้อน มันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย และคุณก็ควรทำ มันไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าจะต้องล้างมือทุกสองชั่วโมง แล้วก็ใส่หน้ากากสองสามชั้น นะ อันนั้นมันก็เกินไป ถ้ามันจะได้รับเชื้อมาโดยที่คุณใส่หน้ากากชั้นเดียวอ่ะ ก็ต้องยอมนะ ที่สำคัญก็คืออย่ากลัวจนหัวหด ถ้ากลัวจนหัวหดก็หมายความว่าคุณนะแพ้สงครามครั้งนี้ คุณยังต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพ ต้องเรียนให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็พบปะผู้คนตามความจำเป็น คือลดแต่ไม่เลิก กินข้าวนอกบ้านกระตุ้นเศรษฐกิจ เดี๋ยวผมจะแนบคลิปที่ผมอัดเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็มียอดวิวไปแล้วกว่า สองล้านวิว มาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ที่ผมแนบเอาไว้ ว่าคุณจะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองได้อย่างไรนะ แล้วก็มียอดวิวกว่า สองล้านวิวแล้วในขณะนี้ คลิปนั้นสำคัญกว่าคลิปนี้ซะอีก ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
แล้วก็ฝากกลุ่มและเพจของ Facebook ก็คือคุณเข้าไป Facebook แล้วก็ search หากลุ่มสนทนา ชื่อว่าพุทธเชิงวิทย์ แล้วก็เพจหลักคิดของพระพุทธเจ้า คลิปอะไรต่างๆที่ผมออกเนี่ย ผมก็จะไปโพสต์ในนั้น และบางทีไม่ได้ทำเป็นคลิป ผมก็พิมพ์ลงไป เพื่อเป็นการสื่อสารสั้นๆ แล้วก็ติดตามสาระดีๆจากผมได้จากมีเดียที่เห็นอยู่ในขณะนี้ และอย่าลืมว่าผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ